สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันกับช่อง SmoothyteaGaming นะครับวันนี้พี่จะมาเล่นเกมใหม่ที่กำลังเป็นกระแสเลยครับคือเกม R.E.P.O นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมใน Steam นะที่พี่ซื้อมาวันนี้เราจะมาลองเล่นในนี่ก่อนเลย Tutorial โหมดฝึกสอนเพราะว่าไม่เคยเข้ามาเลยครับก่อนอื่นเสียงเพลงเหมือนจะดังมากขอปรับลงก่อนไมโครโฟนสามารถ Push to Talk เป็น off อ๋อมันคุยตลอดเลยว่ะมาคนจริงคุยตลอดเวลา
ใช่บิ๊กไม่ใช้ Push to Talk เลย
เอ้ยหรือว่าเราจะนั่นเลย host เกมไปเลยไม่ต้อง tutorial เข้าไปเรียนรู้เลยดีกว่าปะเรียนกันสองคนอยู่แล้วนี่มาพี่เป็น host ให้นะ yes มาเกมใหม่ครับเกมเนี้ยเป็นแนวไหนบิ๊กคล้ายๆกับพวกไอ้ Lethal Company ปะเป็นแนวไหน
ใช่
ตอนแรกอะกะว่าจะใช้ไมค์ Discord เอางี้เดี๋ยวเข้าไปเล่นก่อนแล้วตอนแรกมึงควรจะใช้ไมค์ Discord ก่อนเว้ยมึงเอาไมค์เกมเลยเหรอโอเคลองพูดดิ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยนี่ไงทางซ้ายเอ้ยมึงตัวเหลืองมึงตัวสีอะไรอะ
ใช่บิ๊กตัวเหลือง
เฮ้ยคนจะดูดูออกเหรอ
ตัวสีเหลือง
เงาสีโทนเดียวกันเลยไม่เอาตัวสีอื่น
เอ้ามีสีเหลืองสีเขียวต่างกันอยู่นะ
มา เกมเล่นยังไงนะเราต้องเข้าไปข้างในนี้ปะ
ใช่ครับ
นี่ อ่ะประตูเปิดดิทำไมใช่มึงหลอนเนี่ยเปิดประตูดิ
อ๋อทางออกอยู่นี่
เอ้าไอ้โง่
ทางนี้ทางนี้
เขาบอกว่าให้เรา fill extraction point อ๋อแต้มติวให้เต็มตรงนี้หรอแล้วก็ขึ้นโอเคทางทางขวามือเห็นปะขวาบนทางทางทางขวาแปดหมื่นเออแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสองต้องหาตังค์ไหมพอเราอะไรมาขายได้บ้าง
ใช่ครับ โอเคอันนี้ตะกร้าเรานะ
อ่าโอเคเออชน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 เราแบกมายังไงกดที่ซ้ายค้างเหรอ
คลิกซ้ายค้างลากได้
โหมดวีคโอเคแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้จุดขายของ
อ๋อโอเคป่ะงั้นเราหาเลยครับลุย dungeon เอ้ย
เข้าเลย เปิดประตู
ไฟฉายแม่งไฟฉายเปิดปิดไง
กด F เปล่า
ไม่ใช่เฮ้ยตัวนี้มีของด้วย
อ้าว
เฮ้ยหมื่นหนึ่งโคตรเยอะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเอ้าติดลบ
อ๋อมันติดลบเพราะว่ากระแทก
เอ้า
เพราะมันหนักมันหนักของมันหนักอะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ช่วยยกช่วยยก
เอ่อบิ๊กเอาตะกร้ามาลองกัน
เออเออปล่อยมึงไม่บอกกูกูดึงไม่อยู่จะล้มแล้วเร็ว
เอ้ยปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยดิ
โอเคโอเค
เอาไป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 ขายไปขายแม่งกระแทกไปด้วย
ได้ครับ
<laughs> ปากมันขยับดุกดิกดูดิกเดินอย่างโง่เลยดุกดิก
ดุกดิกเฮ้ยอันเดียวเสร็จ quest เลยปะเนี่ย
เฮ้ยเสร็จแล้วนี่
เย้
อ่าฮะมันจะดึงของไปเลยปะ
ใช่
ปจึงเรียบร้อยได้เวลาออกแล้ว heal your and revive your colleague อ๋อโอเคอ๋อไป
มันดูด
heal เพื่อนเขาบอกให้รีบไป heal เพื่อน
เราของเพิ่มอีกเปล่า
มันจบแล้วไม่ใช่หรอไปเถอะ
เราเอาเพิ่มได้นะ
จะพูดทำไมก็จบแล้วนี่ไปเลยปะ
อ๋อเหรอ โอเค
งิ้วไปเร็ว
งั้นเข้าไปเลย เข้ามาแล้วก็ส่ง quest กดรูปจดหมายตรงนั้นอะ
ส่งตรงไหน ไหนอะจดหมาย
ตรงหน้าจอ
อ๋อโอเค โอ้แล้วมันไม่จบมันมันไม่ปิดนี้ให้ด้วยนะ ต้องกดค้างด้วยโอโอเค
ใช่กดค้างเลย
มันไม่ปิดให้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ออกทันพอดี
ไอ้ ไอ้บิ๊กแม่งไม่จบให้ดีๆด้วยแล้วตัวอะไรวะวะนะ
อยู่ดีๆก็มาเฉยเลย
โอเค shop แล้วอะ เฮ้ยเรามีตัง เก้าเค เรามีตัง เก้าเค กด shop ซื้อของมาใส่ไว้ในรถนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้แม่งโยกหัว
ชอบอยู่ไหนวะ
โยกหัวโยกหัวปิดอ่าปิดโยกได้ป่าวะแม่งสมจริงจัดกูจะอ้วกละ ขอโยกก่อน gameplay ปะ มันคืออะไรอ่ะ camera shake เหรอพี่ขอปรับ camera shake ลดลง camera animation default แล้วกัน Player name am sensitivity ก็ดีหมดเลยดีกว่า โอเค camera shake ละมั้งก็มียังโยกโยกโยกเลยแม่งตัวโยก มาดิ
โอเคมา
ไม่อะไรวะ
กดชิปวิ่งได้นะ
โอเค อ๋อเรามีตังค์อยู่ตรงนี้
อ๋ออันนี้คือ shop
health pack เก้า เค เอ้า อ๋อโอเคมัน เก้า เค มันอ๋อบิ๊กเก็บล้นมาก็เท่านั้นดิตังค์มันเก็บมาแค่ เก้า เค บิ๊ก ลงไปก็เท่านั้นมันให้แค่นี้
อ๋อ โอเค
มึงมั่วไหมเนี่ยมันก็ได้แค่ เก้า เค นั่นแหละมีแต่ยารักษาปะ มี trap
ใช่ยารักษา
มีอย่างอื่นด้วยมั่วเนี่ยมี landmine มี trap มี grenade ด้วย
เฮ้ยมีอะไรอ่ะปืนเลเซอร์เหรอ
ไหนไหนไหนปืนไหนปืนไหนปืน
Extraction Tracker
ไหนอะ อันนี้คืออะไรอะยาวิ่งเร็ว max เลือดเหรออันนี้ strength upgrade โอ้ยมีอัปเกรด เอาปืนนะหน้าไปอย่างโง่เลย หน้าไปอย่างโง่อันนี้คืออะไรอะ extraction tracker เอาไว้ track ของครับพี่ว่า
โอ้อันนี้คืออัปเกรดอันนั้นคือแท็ก
เอานี่เปล่า explosive mine เอาไว้ดักพี่ว่าเอาไว้ดัก monster เดี๋ยว
ได้เลยเท่า ไหร่
explosive mine สาม เค ซื้อยาไม่ได้ไม่เป็นไรรอบแรกเราลองอะไรที่มันฮาๆเลยมา
เฮ้ยยามีอันเล็กอยู่นะเอาไปอันหนึงก็ได้
อ่ะเผื่อคนหนึงเจ็บอ่ะเท่าไหร่ สาม เค
สามเค
เอาอะไรไปลองอีกไหม
ได้อีกสามเค มีอะไรราคาสามเค
เอานี่เปล่า grenade ยาย grenade เราลองปาเล่นดูแม่งวัตถุระเบิดบุกวัตถุระเบิด
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว นี่กดเลย
อืมก็ต้องถอยมาแล้วมันทับหัว โบ้ง
ตุ่งดูด
โอเคเรียบร้อยเอ้ยมันมีตัวหน้ายิ้มด้วยเมื่อกี้ไอตัวหน้ายิ้มหน้าปกเกมอ่ะ เป็นพ่อค้ามันเป็นไอ้นี่แน่เลยมันเป็นหัวหน้างานเราแน่เลย ปะเรากลับปะ
ใช่ครับ ป่ะ
ถึงถึงมานี่มา
โอเคปิดรถ ไม่
แม่งโคตรอันตรายขนาดปิดรถแล้วแม่งยังมีนี่เลย แจ้งเตือนมอนชอมจะแดกขา มาละ
มา แล้ว
Enjoy life list stuff โอเค Gear up rotate grabbing item กดเมาส์คลิกขวาเมาส์ขวาเพื่อหมุนไอเทมได้เหรอ
ใช่ครับแล้วก็ถือของแล้วกดเลขหนึ่งสองสามเพื่อเอาเข้าตัว
อ่าโอเคพี่เอาระเบิดแล้วกัน หนึ่ง
โอเควิเอายาไป
แล้วชาระเบิดมันใช้ไงวะ <laughs> อ่าพี่ถือวัตถุระเบิดแล้วกันนะ สอง
ถ้าถือแล้วกด
มนุษย์
E มันจะเปิด กด E อีกครั้งเพื่อปิด
โอเค ไป ไปเราทำอะไรครับ ทางไหนต่อ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้เราอยู่บนรถ
ชาร์จพลังงานแน่เลย
เราอยู่ gear up time งั้นเราไปเลยเนาะถ้างั้นก็ไปเลยแล้วกัน
โอเคไปเลย
นี่มันให้เราขึ้นรถมาเติมของเอาของใส่ มันไม่ได้ให้ไปเตรียมของข้างหน้าดีเว้ยถ้าเตรียมของในนี้ก่อนเราตายก่อนก็จบ มาเข้าสู่ปราสาทระดับสอง Headman Manor Headman Mansion
โอเค
เราต้องทำตังค์เท่าไหร่มันมีสองงานอะศูนย์ทับสอง
Taxman โอเค
เฮ้ย อะไรวะโอเคมาละ
เอาตะกร้าไป
ทำสองครั้งป้าเก้าพันสามครับ
สองชิ้นเหรอ
ใช่เฮ้ยพี่เข้ามาละ พี่ขอเช็ครอบๆก่อน
อ๋อ
เฮ้ยเข้ามาเข้ามา
โอเคเข้ามาละวิเอาตะกร้ามา
เข้ามานะพี่เข้ามาก่อนอ่าบิ๊กดูแล้วกันมีอะไรพี่จะเดินไปรอบๆฮะ ประตูมีสองบาน อ่ะเอาใส่เลยเจออะไรก็ยัดยัดไปก่อน
ได้ครับ
ยกเขา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
มีใคร ส่งเสียงหัวเราะด้วยจากไหนวะ
ใคร มาเหอะเอาของใส่เร็ว
โอเค
เรายังไม่ไปเรายังไม่ไปใส่ให้เรียบร้อยไหน
อ้าวเมื่อกี้มันแตกไปแล้วแก้ว
อ๋อนี่ตรงนี้นี่ไงอยู่นี้สี่ร้อย
อ๋อโอเค ราคาถูกนะ
ใช่มันขยะไงไปต่อนะทางนี้ทางนี้
โอเค
อืมมีอะไรไหมนะ อ่ามันไม่มีอะไรบิ๊กไม่ต้องเคาะมันเป็นประตูอะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่พี่ พี่เปิดพี่เปิดตัว เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรอะอุ้ยสามอย่าง สี่อย่าง ตุ๊กตา
เฮ้ยตุ๊กตา
สองพันกว่านะโคตรหนักเลยตุ๊กตา
เฮ้ยเราเปิดกล่องอย่างนี้ได้ด้วย
ตุ๊กตาหนักตุ๊กตาหนักเอาใส่รถไปดิ
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมาข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งหลบก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้ ไปมันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย
ไม่ไปเจเด็ดไม่ติดวะ อืม อุ้ย ไอ้ไอ้ฮิไอ้แก ไอ้แกมาดิ ฮู้ ไอ้แก มานี่ อุ้ย
โอ้ยประตูระเบิดเลย
เฮ้ยหลบหลบหลบยิงแลนไม้ยิงแลนไม้มีแลนไม้อยู่มันจะให้เหยียบแลนไม้ตายรู้รู้ลองลองมาดิลองลองดิมัน
โลโลมาดิมาดิ
ตายปะ
ไหนป่ะ
ระวังมันยิงมึงตายนะระวัง
เฮ้ยเรียบร้อยล้มมันล้มเอ้ยมันลุกมันลุก
ตายไหม อุ้ย อ้าพี่ตาย
เอ้าตายคู่ โอ้กูไปแล้ว
เฮ้ย นี่เสียงพี่บ้านนี่เสียงพี่บ้าน
อ๋อโอเคชุบชีวิตเพื่อนเลยเอาควันเอาหัวเข้าไป
ได้ยินเสียงพี่ปะเนี่ย เอาไม่ได้ยินด้วย เราจะไม่ได้ยิน
โอ้เอ้ยเอ้ยเจ็ดพันสี่โอ้โหไม่น่าเลย
โอ้ ไอ้บิ๊กได้ยินเสียงกูปะเนี่ยคุยคุยผ่านนั้นเลยเลยไม่ต้องกดเออเล่นต่อเลย
ได้ยิน
เฮ้ยแม่งกูตาย
โอ้โห
เฮ้ยระเบิดมันปายังไงวะพี่มันต้องเหวี่ยงได้เลยมันต้องจับแล้วหมุนอ่ะมันเป็นเรื่องฟิสิกส์บิ๊กพี่กดมากดให้กด
ตายเร็ว ใช
E แล้วทำงานเลยอ่ะ
่
เออเร็วเร็วเร็วอย่างโลกเลยเอาไปขายก่อนเอาไปขายก่อนเอาเท่านี้ก่อน
โอเค
เอารอบหนึ่งก่อนรอบหนึ่ง หลอดไปเนี่ย แม่งไอ้แก่มา แม่งเป็นลุงแล้วเว้ยมันเป็นลุง
โอ้เมื่อกี้ โอ้บิ๊กทำแก้วมันแตกอะ
อ้าวไม่ขายอ่ะ
ราคาไม่ถึง
อ้าวก็ต้องเอามาใส่เพิ่มทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
พี่จะรอดไปเนี่ยมันต้องชุบพี่ด้วยกันนี่เหรอหัวพี่มาใส่ชุบอีกรอบหนึ่ง
ใช่เอ้ยหรือว่าเอาไปใน เอาไปในบ้านปะ
ใช่เหรอเออใส่ในเครื่องนี้ป่ะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ หรือเอาใส่ในรถแหละ เอาเอาไว้ในรถก่อนนะจะเอาไว้ในรถแล้วกดผ่านด่านมั้งเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยป่าเตียงป่ะเนี่ยแท่นๆเนี่ยไม่ใช่ถ้ามันได้มันก็น่าจะชุบแล้ว แถวๆเนี้ยไม่ใช่ปะ
อืมไม่ใช่
วางไว้ในรถก่อนทั้งนั้นอ่ะ เอ้ยเอ้ยมันเป็นสีเขียวเกตาเป็นสีเขียว
เออคืออะไรอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเป็นสีเขียว
อันนี้คือชุบเพื่อนได้เหรอ
มั้งพี่ไม่ได้ชุบได้เลยแม่งเอาไปขาย เออแล้วแล้วอะไรก็ทำ หมื่นหนึ่ง
โอเค
อ๋อโอเคไม่ต้องอยู่ในรถก็ได้แค่อยู่ในแท่นนี้พอบิ๊กแล้วเอาจากรถมาได้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพี่ฟื้นแล้ว
เอ้ยพี่บุ๊คฟื้นแล้ว
อ๋อโอเคบิ๊กต้องเอาตังค์ให้ครบด้วยถึงพี่จะฟื้น มาพี่ใช้เสียงในเกมเดียวแล้วนะ แล้วไงต่อเราต้องหาหาหาของใหม่ปะ
ใช่ครับ เอ้ยเราไปได้เลยเราครบแล้ว
หรอแล้วมันมันหนึ่งทับสองอะคืออะไรอะ
มันเป็นรอบเหมือนถ้าเราไม่ครบเราก็มาใหม่อีกรอบนึง
อ๋อโอเคไปไปไปงั้นไปเลยพี่ เอช พี เหลือแค่หนึ่งเองอะ เซ็งเลย เอช พี เหลือแค่หนึ่ง ต้องไปเข้าร้านค้าไปรักษาตัวเองปะ
ใช่
อ้าวทำไมไปไม่ได้ ไม่พอพี่ไม่มีตังค์อ๋อตังค์อยู่กับบิ๊กแน่เลยบิ๊ก
เพราะตังค์อยู่เนี่ยเนี่ย
เอามันต้องไปไม่มีตังค์ ต้องบิ๊กกดดิ
เราจะเอาตังค์ไปไง
บิ๊กกดดิบิ๊กกด
อ๋อพี่จะเป็นคนกดเองเหรอ
บิ๊กกดสิ นี่ใช่บิ๊กบิ๊กมีตังค์ใช่
อ๋อหรือว่าต้องเอาตังค์ใส่รถ
ฮะ
อ้าวทำไมไม่ได้วะ
เนี่ยไอหนึ่งทับสองมึงมั่ว ตังค์เราไม่พอไงบิ๊กเตะจนค่าเดินขนค่าเดินทางมันสิบจุดเก้าสี่เก้าเนี่ย มันมันสิบจุดเก้าสี่เก้าคือ
อ๋อหรือว่าเราต้องเอา เอาของใส่กระบะเนี่ยให้ครบเหรอ
ใช่กูไม่พอกูกูบอกไม่พอไงโอ้มึงมันมั่วเว้ย
ถึงจะไปได้ โอเคครับ
แล้วมึงเตะซะแตกหมดแล้วเว้ยมึงเตะแตกหมดแล้วจะกลับไปเหรอ นี่ไงโอ้ของเต็มเลยเนี่ย
มันจะเหลืออะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อโอเค
หยิบไปได้หยิบไปได้เนี่ยโอ้อันนี้ก็เก้าร้อยแล้ว อืมโคตรมั่วเลย อย่าเพิ่งไปนะเอาให้เยอะๆก่อนมันอาจจะเอาไปทำเป็นนั่นได้ พี่ต้องไปซื้อยาพี่อะ ไปไปเอาเพิ่มไปเอาเพิ่ม
โอเค
มีป้าแถวเนี้ย
เดี๋ยวลองหาในตู้ดู
ไม่มีแล้วตู้นี้
นี้ไม่มี
ตู้นี้เปิดไม่ได้ ตู้นี้เปิดไม่ได้เลยครับมันเป็นตู้ปิดหมดเลย
โอเคไม่ได้
ลิ้นชักอะ เปิดไม่ได้
นี้ไม่มี
เฮ้ยตัวนี้มีบนนี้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 บนเตียง กบกบกบ กบกบกบหมูห้าห้า
โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยแมงเด
เฮ้ยกบกระโดดได้ด้วย
ใช่เอามันเป็นกบกระโดดโอ้โหราคาลดไปเรื่อยๆเลย
<laughs> กบไขลาน เออกระโดดทีราคา
ไอ้กบกระโดดเวนลดราคาตัวเอง เฮ้ย เฮ้ย Slender Man Slender Man
เออพี่กลับมาแล้ว อ้าว เกิดอะไรขึ้น เอ้ย
หนีแล้วหนีแล้ว
นี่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 
หนีกดสิวะมึงกดดิ
อ้าวทำไมเป็นไม่ได้อะ
มึงต้องไปขายเป็นตังก่อนเปล่า มึงเล่นไม่เป็นแหละกูว่าละ
แล้วขายที่ไหน
ฮะ
ขายที่ไหน
แต่ไอคนขายไม่อยู่เหรอ
เออไม่อยู่
เชี่ยอะไรมันเนี่ยแม่งมั่วอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลวะจะไปยังไงอะเอาเอา ของลดราคาอีก
ลองลองใส่นี้ดู เอ้าไม่ได้
มึงมันมั่วชิบหายเลยเล่นยังไงเนี่ยบอกให้ไปเล่น tutorial แล้วยังไงวะเนี่ย
tutorial เล่นแล้วมันไม่บอกอ่ะ
แล้วยังไงกูจะไปยังไง สิบจุดเก้าสี่ไม่พอหรอทำไมไม่พอล่ะไม่พอมันมีแค่สองไอ้บิ๊ก
อ๋อโอเค
มันถึงสิบไหมล่ะเมื่อกี้มึงกระแทกไปอีกลดไปอีกเรื่อยๆเลย ไม่พอกูว่ามันไปไม่ได้มันไม่พอโอ้
โอเค
ฟวยเอ้ย
งั้นเลื่อนเลื่อนรถไป
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า อ๋อห้ามจ้องหน้ามันเหรอ ห้ามจ้องหน้ามันโอเค
โอเคโดนเกาเด็กเกาแล้วมันไปไหนแล้ววะ ตอนแรกมันโผล่ตรงนี้เว้ยมันโผล่ตรงนี้ห้องครัวเนี่ยเราอยู่นานเกินไปมันโผล่มันเริ่มโผล่แล้วบิ๊ก
ไปแล้วมั่ง โอเค
รีบขุดเร็วรีบขุดรีบขุดรีบขุดไปเร็วไปเร็ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แต่ตรงนี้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 ไหมตรงนี้ไหม หนึ่งจุดเจ็ดตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
เออ ไหน
อันนี้ห้าจุดสี่ละ
ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลงหนึ่งจุดอ๋อหายหายพี่หายไปไหนเอ้า
อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะห้องนี้มีแม่รีบใส่
ใส่เข้าไปข้างในแป๊บนึง
เฮ้ยตรงนี้มีตู้เซฟ ตรงนี้มีตู้เซฟ
ไปไหนดูดิ อ๋อโอเคมีไปเอารถมา
โอ้แม่งโคตรน้อยเลยแม่งเอ้ยควรเริ่มใหม่ไหม
ได้อยู่
อ้อ
โอ้
แตกไปอันนึงโหแม่งสูงเกินมันกระแทกกันเองของอ่ะ
แปดจุดเจ็ด
มันกระแทกกันเองว่ะ ไปต่อไปต่อ แล้ววะ มีปะอันนี้
มันมีทางไปต่ออยู่ข้างหลังตรงเนี้ย
มามามาหาพี่ เสียงมันหายไปเลย
โอเคมีกำลังไหลรถไปอยู่
ไปห้องไหนอะ ทำไมห้องไหนแม่งก็น่ากลัวหมดเลยวะ ทางห้องไหน
ไปห้องซ้ายซ้ายเนี่ย มันมีประตูตรงเนี้ย
อ๋อห้องนี้เหรอ
ใช่
คนน่ากลัวเลยมึงมากับกูดิ
กำลังกำลังไหลรถไปอยู่
แม่งห้องเหมือนในเกมดอเลย ตู้เย็นในตู้เย็นน่าจะเป็นตรงนี้แหละ โอ้โหแม่งโล่งตัง หกร้อยอ้าเหลือหายไปเดียวสามสิบห้าดอล
โอเคโอเคโอเคมามามา
เท่าไหร่ละ
เก้าจุดสอง
เฮ้ยมันไม่ได้เฮ้ยมัน เออมันอ๋อเป็น เค แน่เลยเป็นหมื่นมันเป็นหน่วย เค วิกใช่ปะ
เฮ้ยอันนี้อันนึง หกร้อย
มันเป็นหน่วย เค มันเลยมันเลยงั้นเหลือไม่ครบ ปะครบปะ
เฮ้ยเก้าจุดแปด
อีเหี้ยออกจากที่นี่ก่อนมันหมดละ
โอเค
ถ้ามันไม่กระแทกเมื่อกี้ก็ครบแล้วแม่งอย่างปั่นเกมแม่งปั่นจัดโอเคป้าป้าแต่ไปดูนะ พี่ขอเช็คเอาเสียงเข้าอยู่โอเค พี่มาเช็ค โอ บี เอส ก่อนตอนแรกไม่รู้ว่าเสียงมันเข้า โอ บี เอส ป่ะ ไปต่อนะ
ครับบิ๊กถอยมาตรงนี้ละ
ประตูได้น่ากลัวจัดเฮ้ย
โอ้ เราทำอะไรกับมันได้บ้างอะเอ้า เอ้า
ไอ้ลุงเฮีย
ตายคู่
ไอ้ลุงเฮีย
เอาแตก
แม่งเอ้ยแล้วแม่งมันบีมมันบีมชี้ได้อะบีมชี้ได้อะ
งา เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ เรา
Disposal Arena
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย คืออะไรอะ
ไอ
King of Loser What the fuck อ๋อต้องมาสู้ กันเองเหรอ
What the fuck
ว่าใครจะชนะเนี่ยเลยเราเป็นหลุมทิ้งขยะบิ๊กเรามาสู้กันเองว่าใครจะชนะแล้วสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เพื่ออะไรวะ โอเคครับสำหรับเกม R.E.P.O วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบอยากให้พี่ทำต่อเนี่ยกดคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวพี่คิดว่าพี่ทำต่อแหละ พี่ <laughs> คิดทำต่อแหละยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมานะว่าอยากให้พี่เล่นเกมอะไรเนาะแล้วก็ฝากไว้ติดตามเกมที่พี่เพิ่งลงไปนะครับเกม Stardew Valley นะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้มันครบทั้งเดือนเลยแล้วก็หาเกมอื่นมาแซมๆหน่อยอาจจะเป็น Roblox หรือไม่ก็เกมนี้แหละ R.E.P.O เนี่ยที่เพิ่งมาใหม่เนาะโอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย